คณะผมแสวงบุญมาจาก กลุ่มหนึ่งครับผม นำเสนอเรื่อง ไดอะแกรมครับผม ระบบ บันทึกประวัติการรักษา ในเภสัชสถาบัน โรงพยาบาลสนามเวชครับ ผู้ดูแลระบบ เข้าสู่ระบบ และสร้างโปรไฟล์ผู้ใช้ระบบครับ แพทย์เข้าสู่ระบบ ค้นหาโปรไฟล์ ผลจากคนไข้ครับ พนักงาน เปิดระบบ สร้างโปรไฟล์คนไข้ เข้าสู่ระบบ แก้ไขโปรไฟล์คนไข้ครับ ค้นหาโปรไฟล์คนไข้ หลังจากได้รับ Use Case มาถึงเราก็ได้ไปวิเคราะห์ความต้องการและออกแบบ Use Case บน เรา .web ครับ เป็น tool ที่ สามารถ เป็นการอัปเดตของไดอะแกรมให้เราทำงานได้ ทำงานด้วยกันได้ ช่วยกันตรวจสอบแก้ไขให้ Use Diagram และทำให้ลูกค้า นั้นอ่านเข้าใจ สิ่งที่เรากำลังทำ และมันจะสามารถทำงานอะไรได้บ้าง และเป็นการ สแกน ไปด้วยว่า มันจะ เป็นจริงหรือเปล่า ถ้าไม่จำเป็น เราก็ตัดออกให้เหลือแค่ ที่มาสร้าง ให้ ลูกค้ามากที่สุดนั่นเองครับ เพราะยิ่งทำให้ ระบบมันใหญ่ก็หมายความว่า ลูกค้า ก็ต้องจ่ายเงินเยอะ ค่า มันดี ความผู้พัฒนามากขึ้นเท่านั้นครับ ทุกคนมีคำถามไหมครับ
ครูถามค่ะ ระบบนี้คือระบบอะไรคะ
บันทึกประวัติการรักษาในสถานพยาบาลครับ
เขียนด้วยอะไรคะ
เขียน diagram ครับ
มีส่วนประกอบ Use Case Diagram มีอะไรบ้างคะ
มี actor ครับ
มี
แล้วก็ไม่มีครับ
ตบมือค่ะ